เบลว่าพี่โป๊ปน่าจะรู้อะว่า คือเส้นทางของเราอะมันไม่ได้ ง่ายเลย มันไม่ได้มาแบบง่ายๆอะคือ
เบลพูดถูกว่าผม เป็นนักแสดงซึ่งไม่ได้ผ่านอะไรมาง่ายๆเราสองคนเหมือนกัน
เส้นทางของผมเหรอครับ
ครับ
เอาจริงจังหรือเอาไม่จริงจัง
เอาจริงจังก็ได้
เหรอ
ก็ดี
ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่ ถ้าเป็นการเดิน หาจุดหมายก็อาจจะแบบขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย คือแบบค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะ ทดสอบใจเยอะ แล้วก็เหมือนต้องต่อสู้ปัญหาเยอะกว่าที่จะได้ เป็นนักแสดงที่มีคนรู้จักอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ก่อนจะมีทุกวันนี้
ทุกวันนี้
เบลอะเป็นคนที่ได้อะไรมาไม่ง่าย ถือหนังสือสอบอยู่อะแล้วแบบอยู่บ่าย 3ถึง3 ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วงานนั้นก็คือไม่ได้ เราก็เห็น ความเปลี่ยนแปลงของเราแหละตั้งแต่ยังเป็นเด็กที่ต้องไป cast ตามค่ายต่างๆ ในเรื่องของชื่อเสียงที่ได้มา มันค่อยๆไต่มา อันเนี้ยเบลรู้สึกว่ามันเป็นโชคดีของเบลมากที่ไม่ใช่แบบข้ามคืน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คือมันเห็นมาหมดตั้งแต่ วันนั้นจนกว่าจะประสบความสำเร็จ
รู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็ดีมากแล้ว การที่เราได้สัมผัสกับความรักหรือความสำเร็จขนาดเนี้ย แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตมันโอเคแล้วอะแล้วเราก็จะเก็บความรู้สึกอันนี้เอาไว้ในใจ แล้วก็เป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้เราทำงานต่อๆไป ค่ะ
การเป็นนักแสดง ด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณ วันนี้ เขาตอบแทนผม ด้วยการที่ ให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้แล้วได้เห็นคนที่ ชื่นชอบละครของเราเยอะขนาดนี้ นั่นคือของขวัญที่เขาให้ผมในการที่ผมซื่อสัตย์กับการทำงาน ผมจะเก็บมันไว้ในความทรงจำแล้วก็ เอาสิ่งดีเหล่านี้มาทำให้เรา แสดง ละครหรือแสดงหนังให้ออกมาดีที่สุด ให้คนมีความสุข ให้คนประทับใจและเก็บไว้ในความทรงจำ ขอบคุณครับ
เบลไม่ได้ born to be ค่ะ แต่ว่าเบลสัญญาว่าเบลจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเบลมาตลอด Daddy, can you hear me? I made it. ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขวัญใจมหาชน